ฮัลโหลสวัสดีทุกคนค่ะ กลับมาพบกับมินช้อนชาแล้วก็เจ้าพีทอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ อันดับแรกที่มินจะทำนะคะ เดี๋ยวมินจะเข้าไปตรวจบ้านนะคะ ของคุณคาวันก่อนว่ามีเฟอร์นิเจอร์อะไรเสียหายบ้างหรือเปล่านะคะ มินจะให้ช้อนชามาตรวจตู้เย็นของคุณคาวันดูนะคะ และตอนนี้ก็เหมือนว่าจะมีปัญหากับระบบน้ำประปาหรือเปล่านะคะ เขาให้โทรหา contractor call cheap contractor ว่ะทำไมต้องเป็น cheap ด้วยอ่ะนี่ไงมี call expensive contractor นะคะ เดี๋ยวบินจะ call อันนี้มาด้วย น่าจะเป็นบ้านของโอเว่นนั่นแหละ บ้านของยายจิวนะคะ ช่างช้อนมาแล้วจ้ะ ตรวจตู้เย็นเสร็จแล้วนะคะ มินก็ให้ช้อนชานะคะ มาตรวจซิงค์ล้างมือต่อ จากนั้นก็ต้องไปตรวจพวกแบบโถส้วมอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะทุกคน ก็คือเจ้าของบ้านก็เข้ามาดูด้วยนะจ๊ะว่าช้อนชาเข้ามาทำอะไร โอเค ตอนนี้การตรวจบ้านของคุณคาวันนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มินว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มินจะชวนเจ้า Jake นะคะ ไปปิกนิกดีกว่า โอเค ตอนนี้ช้อนชาก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมินนะคะจะให้ช้อนชาทำอาหารให้เจ้าพีชกินนะคะ จะทำเป็นเค้กปลารสเนื้อวัวและไก่
Woohoo!
โอเค ตอนนี้เจ้าพีชก็คือกินหมดแล้วนะคะ เอาไปล้างก่อนจ้ะ โอเค แล้วก็ให้ช้อนชาทำอาหารให้ตัวเองกินด้วยนะจ๊ะ วิอาหารชั้นเลิศก็คือช้อนชาสามารถทำเต้าหู้ผัดไทยได้แล้วนะคะ ทำเป็นขนาดครอบครัวดีกว่า
Ah.
เขาปรุงอะไรเขาอะ เขาปรุงเขียงอะทุกคน
Shikafoose. Uh-huh.
เสร็จเรียบร้อยอะเต้าหู้ผัดไทยของเจ้าช้อน และดูค่าความสนิทของช้อนชากับ Jake นะทุกคนก็คือแบบจากที่เราบอกว่าแบบเขาเข้ากันได้ดีสุดๆใช่ไหมทุกคน ความสัมพันธ์คือแบบไปไกลละ น้องนอนแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยโทรนัด Jake เนาะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้ช้อนชาตื่นแล้วนะคะ เดี๋ยวมินจะให้ช้อนชานะคะทำอาหารใส่ตะกร้าปิกนิกเนาะเพื่อที่จะไปปิกนิกกับ Jake นะคะทำเป็น Malaysian stay ไหม
Woohoo!
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มินก็จะลากเจ้าอาหารที่เราทำนะคะใส่ไปในตะกร้าปิกนิกเลย โอเค ใส่ได้อีกปะ น่าจะได้อีกนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมินจะให้ช้อนชาทำพายเนื้อนะคะ
Hmm.
อุ๊ย เจคโทรมา เจคบอกว่าอยากจะมาเที่ยวที่นี่น่ะ คุณคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม ใช่จ้า มาแล้วเจ้าเจค เจคก็คือแต่งตัว เต็มยศนะ
Wef wef.
ส่วนเจ้าชอนก็คือชุดนอนจ้ะ
Bekoba.
แล้วเจคก็คือเอาขยะไปทิ้งให้ด้วยทุกคน น่ารักมาก พายของเราเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาใส่ตะกร้าปิกนิกเลย แล้วก็คือมายืนคุยกันในห้องน้ำจ้ะ
Luna.
เจคก็คือเล่นด้วยนะ
Torcanu.
ทำเป็นเล่นอะโอเคเดี๋ยวเราจะให้พีชแล้วก็เจคแล้วก็ช้อนชานะคะ ออกไปข้างนอกกัน
Ruthie.
Oh.
แล้วก็มีโต๊ะอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมินจะเอาตะกร้าปิกนิกเนอะทุกคนวาง แล้วก็ให้ช้อนชานะคะ มาตั้งปิกนิกกันตรงนี้
Paniquasaur. Sakahu, honey. Pluto. <laughs> Sako. Uh-huh. Mm.
<laughs> Oh, yep, sip. So, so.
ทุกคนแล้วตอนนี้เหมือนว่าหลอดชมพูของเราขึ้นแล้วนะคะ
Abenor. Swing Taro.
เราจะจีบนางไปเรื่อยๆมินจะให้ช้อนชาชวนเจคให้ อยู่ค้างคืนด้วยนะ
Fareed Poshima?
คะ
Oh, Dolphus Ravuda.
Oh, Tinkwell.
เหมือนว่าเจคจะอยู่ด้วยอะทุกคน
Blarn?
Ah, Farbo.
Ha ha!
Toba.
Steve.
<laughs>
อัปเดตความสัมพันธ์ค่ะ ตอนนี้ก็คือช้อนชากับเจคนะคะ เป็นแฟนกันแล้วนะทุกคน เป็นทั้งคนรักนะคะ เข้ากันได้ดีสุดๆ เพื่อนสนิท แล้วก็แฟนหนุ่มนะคะ เจ้าพีชก็คือเฝ้าเจ้าของง่วงไม่ไหวตัวก็เน่านะคะ ซึ่งตอนที่เราสร้างบ้านเนี่ยทุกคนก็คือไม่ได้สร้างมาแบบเตรียมพร้อมกับการเลี้ยงน้องหมาเลยนะคะ เอาเป็นอ่างนี้หันทางนี้นะคะ และดูน้องมาอึไว้ดิ อึซะน่ารักเลย
Con Kukalaze. Nayavu. <laughs>
วิเราเก็บค่าเช่าได้แล้วเหรอ โอ้ my god แล้วก็แม่นางคาวันก็คือทำผิดกฎด้วยค่ะ เราสามารถมากดที่ตู้ไปรษณีย์ของแต่ละบ้านได้นะทุกคน มีใครที่ทำผิดกฎแล้วก็กดไปเลยค่ะ ของบ้านเอ่อโอเว่นนะคะ แล้วก็ยายจิ๋ว แล้วก็บ้านของคุณคาวันก็คือทำผิดกฎจะโดนปรับนะคะ ส่งไปไปเลยจ้ะ เดี๋ยวมินนะคะจะชวนเจคออกเดทนะคะ แล้วก็จะมาที่ร้านนั่งเล่นนะคะ ของทาโทซ่าเนาะ อันนี้ช้อนชากับเจคก็คือถึงร้านนั่งเล่นแล้วนะคะ เจ้าเจคก็คือเดินไม่รอมาก
Benoit?
แล้วก็คือจำเป็นจะต้องนั่งคนละโต๊ะไหม
Rimpa, huh?
มาด้วยกันไหมเจค ตอนนี้ก็คือมินจะเลือกให้เจคนะคะ ไปเลิกกับแฟนนะทุกคน ขอร้องละ
Stevie! Supreme?
Yo suevo, you norg.
แล้วเจคก็คือบอกว่าขอบคุณนะที่กล้ามาบอกฉัน ฉันรักแฟนฉันดีอ่ะ และคุณไม่มีทางเปลี่ยนมันได้ ไอ้เจค <laughs> แกกล้าทำแบบนี้กับฉันเหรอ ทุกคนว่านางจะยอมเลิกให้ไหม
Fab. Tinu. Ah, Neebs.
นางบอกว่าพูดอะไรอ่ะ เราสองคนรักกันหวานชื่นจะตาย เออ แต่ตอนนี้ก็คือชวนนางมาออกเดทนะทุกคน แต่ว่าไม่ได้ทำแบบอะไรที่เกี่ยวกับออกเดทเลย เราน่าจะต้องจีบ คำสั่งก็คือให้จูบนะคะ
Mmm.
เดี๋ยวมินนะคะ จะลองให้นางแอบไปวูกันแล้วกันนะทุกคน เผื่อว่าจะทำให้นางเลิกลากันได้นะคะ ไปไหมเจค
Oh,
ใจแกมากับช้อนขนาดนี้แล้วอะ
Babita Fenoy. Oh.
เออ เจคก็คือกระโดดเลย ขนาดนั้นเลย
The Foon.
Bravo.
Oh.
เรียบร้อยนะออกมาแล้วทุกคน
Enorm. Ib Nubner.
ฉันคิดทบทวนเรื่องนี้มาพอสมควรแล้วฉันอยากจะถามว่า คุณอยากจะใช้ชีวิตร่วมกับฉันหรือเปล่า ได้เลยเจค แล้วแกจะไปเลิกกับเขาไหม อุ้ยย้ายไปอยู่ด้วยกันแก เอาเจคนะคะมาอยู่บ้านเรา เอาเงินมาด้วย เอาเงินมาสองหมื่น เอาให้บ้านนู้นเหลือสองพันพอจ้ะ
Thank you.
แล้วดูดินางไปมีความสัมพันธ์กับใครอีกก็ไม่รู้ ไอ้เจค <laughs> ตอนนี้มินก็ให้เจคนะคะ
Lazuni. Maya Horbe.
โทรหาภรรยาของนางนะคะ เราจะทำการหย่าร้างนะทุกคน มาแล้วจ้ะ
Jabara Pem Ufa.
บางทีฉันก็รู้สึกผิดแต่ไม่เป็นไรทุกคนมันเป็นแค่ในเกม แล้วนางก็คือขึ้นอุปนิสัยบุคลิกภาพใหม่นะคะ เจครู้สึกได้ถึงความเศร้าที่เอ่อล้นภายในตัว เจคคือทำอะไรไม่ได้นอกจากรู้สึกเศร้าซึมยอมรับการเปลี่ยนแปลงนี้หรือไม่ไม่ค่ะ รักยอดแย่นะคะ หย่าร้างแล้ว ขอแต่งงานเลยได้ไหม
Senefe.
เจ้าตัวก็คือเดินมาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือนักได้ขอกันแต่งงานเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำงานเลี้ยงสละโสดนะทุกคน เจ้าภาพก็คือเจคเนี่ยแหละ แขกนะคะก็มีช้อนชา จิเลียน่า มีโอเว่น มีซองนะคะ คาวันนะทุกคน เอามาให้หมด เอามาให้หมด แล้วก็นักผสมเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็จัดงานที่นี่เลยค่ะ งานเลี้ยงสละโสดกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ คุณพร้อมแล้วหรือไม่ ช้อนก็คือเต็มยศมากนะ เราจะต้องมีการดื่มอวยพรนะคะ เต้นรำแล้วก็กินเลี้ยงฉลอง
Shimagra Gorbide.
Tiffany Frost. Sula Zisamba.
Yazib. <laughs> Bimbus.
โอเค ต่อไปนะทุกคนในวันศุกร์นะคะ เดี๋ยวมินจะทำการจัดงานแต่งนะคะ พิธีงานแต่งหรือเราจะเป็นงานเลี้ยงวันซ้อมพิธีดีทุกคน เราจัดพิธีแต่งงานเลยละกัน ซิมผู้มีเกียรติก็คือไม่มีนะคะ เราจะให้คุณคาวันเนี่ยแหละเป็นนะผู้มีเกียรติที่งานแต่งของเรานะคะ แล้วก็โอเว่นนะคะที่กำลังเมามัน เราก็จะให้ไปเป็นผู้ดำเนินพิธีที่งานแต่งนะคะ
Ilba.
Zatork?
Sure
Wavu!
Benoit. Yibs! Flenba Yibs! Yibs, yibs, yibs. Ah.
ซิมผู้มีเกียรติก็คือคาวันเนาะคุณคาวัน แล้วก็ผู้ดำเนินพิธีก็คือโอเว่น แขกนะทุกคนแขกก็ชวนมาเลยค่ะ จากนั้นก็ต้องเลือกสถานที่จัดงานแต่ง จัดที่สถานที่จัดงานแต่งตรงนี้แล้วกันนะคะ เป็นวันพรุ่งนี้นะคะ ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าไหมเจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงเช้า มินว่ามินอยากแก้ไขชุดเจ้าบ่าวอ่ะ มินว่าอยากให้เป็นผมเดิมของนางนะ แล้วก็การแต่งกายก็คือเรียบร้อยนะคะ สีขาว เค้กงานแต่งก็คือเรายังไม่ได้เลือก เดี๋ยวเราจะต้องกำหนดพิธีการแต่งงานให้เสร็จก่อน และก็คลิกที่เค้กที่ซื้อมานะคะ ในพิธีเราก็จะเลือกให้มีแลกเปลี่ยนคำสาบานนะคะ ปาข้าวคืออะไรอ่ะ <laughs> ปาข้าวก็ได้อะ ตัดเค้กนะคะ ดื่ม ชากินเลี้ยงฉลองนะคะ แล้วก็จูจูอ่ามีอะไรอีก เดินลงไปตามทางนะคะ เปิดฟลอร์เต้นรำดื่มอวยพรเออ ก็คือเกือบหมดแล้วแหละ โอเค สำหรับคลิปต่อไปเนี่ย เดี๋ยวจะเป็นการแบบเตรียมงานนะคะ แล้วก็จะเป็นการแต่งงานของทั้งคู่แล้วค่ะสำหรับวันนี้มินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ